มาดูเรื่องความพยายามช่วยเหลือตามสถานการณ์ชายแดนนะครับที่มีผู้อพยพหนีภัยอยู่นะครับสภากาชาดไทยลงพื้นที่ ติดตามการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมผู้หนีภัยความไม่สงบชาวเมียนมาที่ได้รับผลกระทบ จากสถานการณ์สู้รบความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนไทยเมียนมาด้านแม่ฮ่องสอนนะครับซึ่งมีการเปิดพื้นที่ปลอดภัยห้าแห่งดูแลผู้หนีภัยเกือบ หนึ่งหมื่น คนเป็นเวลาเกือบสามเดือน นายกฤษดาบุญราชผู้ช่วยเลขาธิการสภากาชาดไทยผู้อำนวยการสำนักงานบริหารกิจการเหล่ากาชาดพร้อมด้วยพลโทนายแพทย์อำนาจบาลีผู้อำนวยการสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานาม พิทักษ์นะครับ นางจิราพรโมสิกรัตน์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอนปลัดแม่ฮ่องสอนรวมทั้งคนที่เกี่ยวข้องนะครับลงพื้นที่เยี่ยมผู้หนีภัยความไม่สงบชาวเมียนมา ภายในศูนย์ปลอดภัยชั่วคราวบ้านในสอยตำบลปางหมูที่อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนจังหวัดแม่ฮ่องสอน มอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้ตัวแทนผู้หนีภัยความไม่สงบชาวเมียนมาตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลสนามที่ดูแลช่วยเหลือด้านการพยาบาลรักษาผู้ป่วยให้กำลังใจครอบครัวผู้หนีภัย ที่หนีภัยการสู้รบเข้ามาเกือบสามเดือนแล้ว ซึ่งปัจจุบันมีผู้เข้ามาหลบภัยจากการสู้รบกว่า แปดพันเก้าร้อย คน อยู่ในพื้นที่อำเภอแม่เสรียงอำเภอขุนยวมอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน และในบ้านในสอยนี่มีกว่า สามพันเจ็ดร้อย คน ทางสภากาชาดไทยได้มอบหมายให้เหล่ากาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอนฝ่ายปกครองผู้ว่าราชการจังหวัดหน่วยเฉพาะกิจ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลช่วยเหลือตามหลักมนุษยธรรมนอกจากนั้นก็มีองค์กรเอกชนจากต่างประเทศสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ได้เข้ามาช่วยเหลือดูแลแล้วครับ
นี่คิดว่า ถ้าไม่มีอะไรรุนแรงกว่านี้ยอดจำนวนประชากร สี่ จุดอยู่ประมาณ เจ็ดแปดพันยังดูแลได้ แต่ถ้าเกิดมากเพิ่มมานี้เราก็จะมาประเมินสถานการณ์แล้วก็ดูแลเรื่องความช่วยเหลืออีกอีกอีกครั้งหนึ่งครับ
ตั้งแต่ สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมาครับได้เกิดความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนไทยเมียนมาระหว่างทหารเมียนมากับกองกำลังชนกลุ่มน้อยตามแนวชายแดนมีผู้ได้รับผลกระทบ หนีภัยความไม่สงบชาวเมียนมาเข้ามาที่ฝั่งชายแดนไทยพื้นที่แม่สอดประมาณ เก้าพัน คนนายเชษฐาโมสิกรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนและหน่วยงานในพื้นที่จัดพื้นที่ปลอดภัยสำหรับผู้หนีภัยชาวเมียนมาพักอาศัยเป็นการชั่วคราวในพื้นที่แม่เสรียงขุนยวมและอำเภอเมือง นอกจากนี้ผู้ช่วยเลขาธิการสภากาชาดไทยและผู้อำนวยการสำนักงานบริหารกิจการเหล่ากาชาด ก็ได้ไปเยี่ยมผู้หนีภัยความไม่สงบชาวเมียนมาในศูนย์ปลอดภัยชั่วคราวบ้านเสาหินอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่ผู้อพยพหนีภัยสงครามด้วยนะครับ